เรียนคุณครูรายวิชาและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวปริชาสิริมนโส
ผมนายกิติวัฒน์ขุน
ดิฉันนางสาวจิรนนท์ชูชัย
และดิฉันนางสาววรัญญาวงศ์โสธน
ค่ะหัวข้อที่เราได้นะคะคือ ปัญหาของยาเสพติดนะคะ เมื่อเช้าของเราได้รณรงค์ เรื่องของปัญหายาเสพติดแล้วใช่ไหมคะ ปัญหายาเสพติดนะคะ อยู่รอบตัวของเราเลย ทุกสังคมที่เราอยู่สังคมประเทศไทยล้วนมีปัญหานี้เป็นเรื้อรังเป็นปัญหาเรื้อรังที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ตลอดค่ะ ปัญหานี้เกิดจากอะไรคะ
เกิดจากการที่กลุ่มอาจจะเกิดจากความอยากรู้อยากเห็นของเด็กๆ หรือในวัยที่อยากรู้อยากเห็นครับ อาจจะเกิดเกิดจากกลุ่มเพื่อนที่ ติดยาเสพติดหรือตามเพื่อนครับ
ค่ะผลที่ตามมานะคะ ผลกระทบของยาเสพติดอาจทำให้เกิดการทำลายประสาทสมอง จิตใจเสื่อม วิตกกังวล และอาจทำให้เกิดเสียบุคลิกภาพ และอาจเกิดการ ขาดความมั่นใจในตนเอง และจะทำให้เสียอวัยวะ ต่างๆในร่างกายได้ค่ะ
แนวทางการแก้ปัญหายาเสพติดนะคะ หนึ่ง เราควรเลือกคบเพื่อนค่ะ ที่พาเราไปทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ อาจจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เช่นการเล่นกีฬาเล่นเกมกับเพื่อนค่ะ แล้วก็ควรระมัดระวังยาบางชนิดค่ะ อาจจะทำให้เกิดยาเสพติดได้ แล้วก็ปฏิเสธเมื่อถูกชักชวนค่ะ
ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ หัวข้อสุดท้ายของเราก็คือ วิธีการป้องกันยาเสพติดนะคะ วิธีการป้องกันของยาเสพติดของเราจะแนะนำอยู่ สาม วิธีค่ะ หนึ่งคือการป้องกันนะคะ ป้องกันก็คือการให้ความรู้และการสร้างจิตสำนึก ยกตัวอย่างเช่นที่เราไปเดินรณรงค์เมื่อเช้า รณรงค์เพื่อต้านยาเสพติดใช่ไหมคะ แล้วก็การให้ความรู้นะคะ คือการที่เรารู้ว่าถ้าเราเสพยาเสพติดประเภทเฮโรอีน ยาไอซ์ ยาบ้า หรืออะไรต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้มันจะส่งผลกระทบต่อระบบภายในร่างกายของเราอย่างไร แล้วมันจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราอย่างไรค่ะ วิธีที่สองนะคะก็คือการปราบปรามค่ะ การปราบปรามยาเสพติดประเทศไทยเราปัจจุบันมีการปราบปรามยาเสพติดที่ยาวนาน แต่ก็ไม่หมดสักที เพราะว่าก็มีกลุ่มคนที่ยังลักลอบการนำเข้าของยาเสพติดอยู่เยอะมากๆ การปราบปรามของยาเสพติดเราช่วยได้คือเราไม่ยุ่งไม่เสพไม่เกี่ยวข้อง พยายามห้ามตัวเองจิตใจอยากรู้อยากลองของวัยรุ่นนะคะ ก็พยายามที่จะกระชับจิตใจอยู่กับอะไรที่มันเป็นธรรมะอะไรมากขึ้น แล้ว topic สุดท้ายนะคะ คือการบำบัดฟื้นฟู ถ้ามันถ้าเราหลงเข้าไปแล้วเราติดไปแล้วเราสามารถออกได้นะคะ ถ้าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งพอ อย่างเช่นนะคะ การจัดการโปรแกรมบำบัดผู้ที่ติดยาเสพติดก็คือ การที่เพื่อนๆเคยดูข่าวไหมคะ ที่มันจะเป็นข่าว topic การบำบัดอยู่วัด การทำสาธารณะอะไรประมาณนี้จิตใจเพื่อให้เราไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้มากขึ้นค่ะหนูขออนุญาตสรุปนะคะ ปัญหายาเสพติดนะคะ เกิดจากการที่เราอยากรู้ อยากลองเกิดจากปัญหาภายในและภายนอกที่เข้ามาพร้อมกัน แล้วนะคะแล้วคือแนวทางการแก้ไขปัญหาคือให้เพื่อนๆอยู่ห่างยาเสพติด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนที่เสพยา หรือถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนสนิทที่เสพยาก็ขอให้ไม่เดินตามเพื่อนนะคะ ชีวิตเราเราสามารถเลือกทางเดินได้ค่ะ กลุ่มหนึ่งขอขอบคุณค่ะ